สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ เปิดตำนานรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ยอดเขาคิชฌกูฏตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ ตำบลพลง กิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี เขาคิชฌกูฏที่จังหวัดจันทบุรี เป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงกว่า 1,050 เมตร จากระดับน้ำทะเล ถือว่าสูงที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ รอยพระพุทธบาทมีลักษณะเป็นรอยบนหินแผ่นใหญ่ มีรอยลึกประมาณ 2 เมตรเศษ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร ค้นพบที่ยอดเขาพระบาท ห่างจากที่ทำการอุทยานเขาคิชฌกูฏราว 4 กิโลเมตร ที่มาของชื่อเขาคิชฌกูฏ ในตำนานศาสนาพุทธกล่าวไว้ว่า เขาคิชฌกูฏอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ เป็นยอดเขาที่มีแนวเขาล้อมโดยรอบ และเคยเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าในอดีต เป็นความดำริของพระครูธรรมสรคุณ ซึ่งเป็นกรรมการและเป็นหลักในการพัฒนาพระบาทพลง ตั้งแต่พ.ศ. 2515 ได้เสนอใช้ชื่อพระบาทเขาคิชฌกูฏพลง เหตุผลเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธที่พุทธศาสนาเจริญกว่าเมืองไหนๆ แม้กระทั่งประเทศอินเดีย โดยสภาพภูมิประเทศคล้ายคลึง และบนยอดเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์ คือรอยพระพุทธบาทและหินลูกบาศก์ที่ตั้งข้างรอยพระพุทธบาท อยู่ในลักษณะคล้ายลอยอยู่ริมลานพระพุทธบาท ฝั่งตรงข้ามหินลูกบาศก์มีรอยพระหัตถ์ไปรับหินก้อนนี้ และในหินก้อนนี้ตรงข้ามกัน รอยพระหัตถ์มีรูปรอยเท้าใหญ่ รอยเท้าพญามาร ใต้พระบาทมีถ้ำตาฤาษี จึงน่าจะใช้ชื่อนี้เป็นที่ระลึกถึงพระบรมศาสดา ในทุกๆปีจะมีพิธีเปิดและพิธีปิดการขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้พระครูธรรมสรคุณยังได้สอนว่า เท้าของพระพุทธองค์ แม้ประดิษฐานอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ถ้าเรามีความเชื่อมั่น เคารพกราบไหว้ด้วยใจ อธิษฐานแล้วย่อมเกิดผลสำเร็จแก่ผู้นั้นทุกคน และเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป แต่ต้องตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ปรารถนาสิ่งใดที่ดีที่ชอบ ขอได้ตามความพอใจ กลับไปจะมีแต่ความปลอดภัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเทพยดาที่รักษารอยพระพุทธบาทแห่งนี้ จะอำนวยอวยพรให้ท่านได้รับแต่ความสุขตามสมบูรณ์พูนผล ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
ซึ่งผู้อยากจะขึ้นไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานั้น ต้องมีจิตศรัทธาที่แรงกล้า เนื่องจากต้องเดินเท้าขึ้นสู่ยอดเขาอีกราว 3 กิโลเมตร ท่ามกลางผู้คนที่มีศรัทธาเดียวกันมากมายที่เบียดเสียด เพราะการจะขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจะเริ่มตั้งแต่วันขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี หรือช่วงประมาณปลายเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม จึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากพุทธศาสนิกชนมากมายจากหลายที่ต่างถิ่น จะพร้อมใจกันมาสักการะบูชาแผ่นหิน ซึ่งเชื่อว่าประทับรอยพระพุทธบาท จะได้อานิสงส์แรงกล้า เปรียบได้กับการได้เข้าเฝ้าองค์พระศาสดา ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เรื่องเล่าความลี้ลับของผู้ที่ลบหลู่ความศักดิ์สิทธิ์ของเขาคิชฌกูฏที่จังหวัดจันทบุรี พระครูธรรมสรคุณ ท่านพ่อเขียนเล่าว่า พวกที่ไปด้วยไม่ศรัทธาจะถูกรุกขเทวดาที่ปกปักรักษารอยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏลงโทษบ่อย บ่อยทุกปี ดังกรณีปี 2513 มีชนศาสนาอื่นมาจากจังหวัดระยอง ขึ้นเขาพระบาทเพื่อไปเที่ยวสนุกกับเพื่อน เพื่อนพากันนมัสการรอยพระพุทธบาท แต่เขาไม่ และหัวเราะเยาะเพื่อนว่าหลงไปกราบหิน กราบรอยอะไรก็ไม่รู้ และไม่ถอดรองเท้าเมื่อเข้าไปลานพระพุทธบาท เขารู้สึกง่วงไปนอนบนลานหินทางทิศใต้ของรอยพระพุทธบาท และหลับไป และฝันว่าวิ่งลงมาจากที่สูง แต่ที่จริงใช้หลังวิ่งกลิ้งลงไป หัวกระแทกหินแตกหลายแผล สลบไปหลายชั่วโมง อีกรายหญิงสาววัยรุ่นไม่เคารพปูชนียสถาน เข้าไปลานพระพุทธบาทโดยไม่ถอดรองเท้า ขณะนั้นเอง เทวดาที่รักษาองค์พระพุทธบาท บันดาลให้ลมพัดอย่างแรง พัดพาร่างหญิงสาวปลิว ทรงกายไม่อยู่ เสียหลักไปชนหินสลบไป สองกรณีเป็นเรื่องเกิดขึ้นนานแล้ว แต่ยังมีผู้ไม่รู้และไม่ศรัทธายังลบหลู่ปูชนียสถาน นึกว่าเป็นที่ท่องเที่ยว ขึ้นไปลานพระพุทธบาทเพื่อความสนุกสนาน ซึ่งทำให้เกิดผลร้ายอยู่เนืองๆ ขึ้นไปถึงลานพระพุทธบาท จงทำแต่ความดีทั้งกายใจและจิต ส่งกระแสไปยังพระพุทธองค์ อุปมาเหมือนท่านยังทรงมีชีวิตประทับอยู่ต่อหน้าผู้ไปนมัสการ
กำหนดการเปิดสักการะรอยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏ จันทบุรี ปี 2569 วันที่ 19 มกราคม ถึง 19 มีนาคม 2569